Raft เกมเอาชีวิตรอดท่ามกลางมหาสมุทรที่ไร้ที่สิ้นสุด โดยเริ่มต้นเรามีแพเพียง 4 ชิ้นเท่านั้น เราจะต้องรวบรวมทรัพยากรเพื่อต่อเติมแพ craft ของที่จำเป็นต่อการมีชีวิต และตามหาว่าเกิดอะไรขึ้นกับโลกใบนี้กันแน่ อุปสรรคที่ใหญ่ที่สุดในช่วงแรกนะคะ ก็คงจะเป็นน้องหลามที่คอยจะมางับแพเรา เราจะต้องคอยไล่จิ้มมัน และคอยต่อเติมแพเรื่อยๆ ระหว่างเดินทางก็ยังมีวาฬตัวใหญ่เบิ้มผ่านมาทักทายเราด้วย
ปลาวาน
ไหนอ่ะ โอ้ยตัวอย่างใหญ่ วีลงไปฆ่ามันดิเอาเนื้อมากิน
ฮะ
ไม่ได้ไม่ได้
ไม่ได้เอาอะไรไปสู้อ่ะ
ชีวิตในช่วงแรกส่วนมากก็คือการฟาร์มทรัพยากรต่างๆ แต่ว่าอย่าเก็บของเพลินล่ะ น้องฉลามจ้องจะงับคุณอยู่
ว้าย
เอ้ยอย่าอะไร
ฉลาม
ฉลามมาแล้ว
มันไม่โดนเราต้องไปเอาเองสินะเราอยากได้กล่อง ว้าย
และก็ทำแบบนี้วนไปซ้ำๆ แพเริ่มเป็นรูปเป็นร่าง และมาถึงเกาะขนาดใหญ่ที่อันตรายสุดๆ แต่ของบนนั้นก็คุ้มค่าที่จะเสี่ยงมากๆ
ว้ายนกยักษ์ว้าย
ว้า เฮ้ยหินมา
ว้า
โอ้โห
แต่ด้วยอาหารและน้ำที่มีจำกัด ทำให้การต่อสู้เนี่ยเป็นไปได้อย่างยากลำบากมากๆเลย
เดียวตัวเดียวตัวเดียว
อ๋อเมื่อกี้โดนอะไรแทงข้างหลังมันไปหาพี่เชิญแล้ว
นี่แน่นี่อ้าโดนควิด
โอ้โหหมู
มาสับรถมาสับรถตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้
ว้าย ไหน
กล่องนี้กล่องนี้กล่อง
โอเคโอเค
เห็นยังโอเค
เฮ้ยโอ้ยมันสองตัวเลยเหรอเนี่ย
เดินเดินเดินมันมีนกด้วยไง
มาขอกินก่อนนะ โอ้ยตาย
แต่สุดท้ายก็สามารถจัดการนกยักษ์และหมูป่าจนได้
อุ้ยมาไม่ถึง
จิ้มแม่ง
เหรอจ๊ะ
จิ้ม จิ้ม
จวก
จิ้ม
จวก
อาวุธพัง
เออทิม
<laughs> ร้องร้องเป็นหมูเลย
ทิม เย้สำเร็จ
และกลับมาใช้ชีวิตลูปเดิมก็คือ ขุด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 และขุดรวบรวมทรัพยากร เพื่อให้เนื้อเรื่องไปต่อได้สักที เราจึงเรียกกำลังเสริมมาเพิ่ม เหตุการณ์ต่อจากนี้จะเป็นยังไง ไปรับชมรับฟังได้เลยจ้า
มา หวัดดีจับ
สองด้วย
สวัสดีจ๊าบสวัสดีจ๊าบ
หวัดดีจับหวัดดีจับ
ไม่ทำเป็นตัวละคร
โอ้ยพี่นัทหัวล้านเหรอ
อ้าว
อุ้ย ไหนไหนไหน เอ้ยเขาเรียกว่าเป็นแฟชั่น
ไปดูข้างหน้าดิ
แฟชั่นเนี่ยอยู่ๆก็โดนบูลลี่
ไอ้ตัด skinhead ตัด skinhead ไม่ได้หัวล้านตัด skinhead
ผมบางเชียวปก ไปถึงแล้วใครก็ได้ไปเลย
เย้อุ้ยมีไอ้นี่ด้วยมี
เดี๋ยว เฮ้ย
scarecrow อยู่ข้างบนด้วยว้าย
ว้ายตกใจ
<laughs>
อะไรแม่งกระโดดใส่หน้า
ว้าย
เดี๋ยวได้ว่า
มันชอบพุ่งใส่พี่นัทว่ะสงสัยมันชอบพี่นัทว่ะ
แน่นอน ไอ้บอก แก่หนังเหนียวเอ้ยใครบอกคนแก่เนื้อเหนียวออกจะหวานดูดิ
ว้ายหมั่นไส้คนเนื้อหวานว่ะ
ลงไปในน้ำดิ
<laughs> ไม่เป็นไร เฮ้ยบาเรลบาเรลตรงนั้นน่ะบาเรลข้างหลังอ่ะทัปปี้ทัปปี้
ไหนไหนไหน
ข้างหลัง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 
โอ้โอเค
พอดีหิวอยู่แป๊บนึง
ไม่ถึงค่ะกระโดดไปแล้วว้ายไปแล้วช่วยด้วย
เฮ้ย <laughs> ใครแกล้งเพื่อนอย่าให้รู้ อยู่ไหนมันอยู่ไหน
นู่นนู่น ข้างล่างแพ้เรา
มา
นี่ตาย
เฮ้ยตายแล้วตายแล้ว
แจ่มจัด
อ๋อ แจ่มมาก
ว้าย ปักเป้าปักเป้า
โดนโดน
โดนปักเป้า
แต่ไอตัวติดพิษ
เอ้ย โดนปักเป้าช่วยด้วย ซีวีดซีวีด
จะได้เข้าสู่ ยุคแห่งการกินอาหารดีๆแล้ว
ว้ายลืมไปต้องหายใจ
<laughs>
อุ้ยเรามาขวานมา ขวานทำไมวะเนี่ย
ถอด
อยู่นี่นี่หว่า
อุ๊ย มา เจอของไม่ค่อยเยอะนะได้สแครปมา6 อัน
แค่ไม่ได้หรอ
เฮ้ย
จอหมูป่า
หมูป่า
หมาปูช่วยด้วยหมาปูว้าย ฉันโดนหมูป่าวิ่งชนค่ะทุกคนค่ะ
มี
ว้าย
นก
โดนนกด้วยค่ะ ตายหรือยัง โอเค เฮ้ยไม่ใช่
จะตายไม
เฮ้ยอย่าเพิ่งตายตื่นก่อน
่
ฉันตายแล้ว
อยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ไหน
ยังอยู่
อยู่ไหน
ว้า
อยู่ไหน
อยู่กับหมูอ่ะ
ตายเหรอตายตรงไหนเนี่ย
ตายแล้วอยู่กับหมู
รู้แล้วหมูอยู่ไหนแล้ว
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
ว้ายไอ้ไอ้ บ้า มันอยู่ไหนไหน
จิ้มมันจิ้มมัน
มาแล้วมาแล้วจิ้มเลยจิ้มเลย
แล้วไปแล้ว
เอ้ย
ตายยังมาตายยัง
ยังมันไม่ตายง่ายขนาดนั้น
นี่ตายแล้ว
เฮ้ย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 ตายแล้ววู้
ตายแล้ว ไปเก็บกู้ซาก
เฮ้ยน่องไก่เราได้น่องไก่ว่ะ
ไป ไปข้ามหมูข้ามหมูข้ามหมูหมูก็น่าจะใกล้ตายแล้ว
ไปไปไป ใครอยากได้หัวไก่บอกนะ
โอเค หัวนกหัวนก
หัวไก่เท่เดียวอย่างถ้าพี่เชิ้ตใส่ก็กลายเป็นเชิ้ตหัวไก่อย่างเงี้ยโคตรเท่เลยมามามาใครอยากได้หัวไก่มา นี่นี่นี่
ให้เชิญให้เชิญหรือให้แท็บเลย
นี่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 อยู่นี่นะดึงเอาไป นี่แทบหัวไก่ ระหว่างเหยื่อกับเราฉลามมันจะเลือกอะไรวะ
เหยื่อ
เฮ้ย
<laughs>
อ๋อนึกว่าจะเล่นอะไร
ไม่ ตอนนี้ถามจริงๆ
เฮ้ยเดี๋ยวฉลามอยู่นี่ได้ไง
เอ้า
ว้าว
เอา
ไหนใครบอกว่าไปหาเหยื่อ
เหยื่อหมดเหรอเหยื่อหมดแล้วเหรอ
ไม่หมดอยู่ตรงนี้
สำรวจครับสำรวจพลาสติกพลาสติก ของเราทั้งนั้น
นี
ว้าว
่
อุ้ยไม้กระจกเหล็กอย่างเยอะ
ไหนอะคนอื่นเขาเจอของกันอุ้ย
เก็บมาวิ อุ้ยหัวไฟ
เราได้บูปินว่ะ
อุ้ยได้จริง
ไหน
อ๋อมันใช้นี่ก็ได้ไอ แบตเตอรี่ที่หมดแล้วอ่ะมันก็ได้เหมือนกัน
ว้าว
ว้าย
ว้าว
ตัวอะไรอ่ะโอ้ยโอ้ยโอ้ยมันกัดฉันไปแล้วแต่ว่ามันกัดฉันมันกัดฉัน
โอ้ยหนู ต้องมีหอกต้องมีหอกถอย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 
โอ้ย
ถอยถอย
อะไรอะ
ว้ายไปแล้ว
<laughs>
<laughs>
หนีหนีหนี
ไปกันวีปะ
ไปไปไป
ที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 
เอ้ยเป็นไรวะน่ะ
ผมแทงเองผมแทงเองตัวอะไรอะ
หนูเหรอ
นี่หมูป่าหมูหรือหนู
หนู
ไหนอะเขาอยู่ไหนกันอ๋อเจอละ
ตัวอะไรวะ ไปไปวิ่งแล้ว
หนู หนู หนูปีหนูเอ
อาจารย์ตัวเองท่านผู้เจริญซึ่งมากไปด้วยปัญญา
เลียน
ว้าย เย้มันตายแล้ว
เฮ้ยตายแล้ว
เก็บเนื้อเก็บเนื้อ
เก็บแล้วเก็บแล้วเก็บแล้ว
ได้อะไร
เนื้อหนูไง ไม่น่าถามมันก็เนื้อหนูไง
เอาไว้กินเหรอนี่เลย
อุ้ย
เฮ้ยได้ยินเสียง
โอ้ย อะไรวะ
อ๋อ
โอ้โหโอ้ยโอ้โห
เออเออเออตายแล้วตายแล้ว
เอ้ ยเก็บเนื้อมากิน
อุ้ยตัวใหญ่จังอะทิม ทิม โอ้ยมันข่วนมันข่วนมันข่วนมันตายแล้วมันตายแล้วเจอแล้วเจอแล้วเออตายแล้วตายแล้ว อยู่ไหนเนี่ยว้ายนี่ไงนี่ไงจึกเออเออเออ
ว้าย
ได้ยินเสียง
โอ้ยหนูหนูอ้าวไปแล้ว
สปีอยู่ไหน
ทัปปี้อยู่ไหน
ขึ้นมา
อยู่นี่อยู่นี่
นี่มันขึ้นมาแล้วมันขึ้นมาแล้ว
นี่
โอ้ย
เออ
เออตายแล้วตายแล้ว เฮ้ย
ว้ายอีไฟอ่ะ
โอ้ยหนู ช่วยด้วย
เทม
หนูหนูหนู
เฮ้ย หอกเราพังแล้วนี่
เฮ้ยไฟฉายหมด
เอ้า
เอาชิบหาย
เอาชิบหายแล้ว
จะเดินใช่ไหมคือไม่วิ่งเนาะ
ไอ้หนู
ว้าย
เออ
โอ๊ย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 
ตาย
เจ็บนะโว้ยเฮ้ยเสียงหนู
มีเสียงแล้ว นี่ข้างหลังมีหน้าข้างหลัง
อ้าฉันไม่มีหอก
นี่มันที่ฟาร์มเนื้อนี่หว่า
เฮ้ยเจอโน้ตเฮ้ยเจอ digit code แล้วเจอ
เย้
เย้
digit code แล้ว
เยี่ยมเลย
เจอที่ไหน
0451 0451
ว้าว
แล้ว safe อยู่ไหนทีนี้
เจอพอดี
อ๋อนี่เจอแล้วเจอแล้ว
ว้าวเย้แม่กันว้าย
เจอนี้ด้วย
ไอ้หนูช่วยด้วยไม่มีอาวุธทั้งคู่เลย
ทุกคนอยู่ไหน
อยู่ดีกว่าหนูช่วยด้วยอยู่ข้างหลังอยู่ข้างหลังอยู่ข้างหลัง
มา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 
กำลังวิ่งไป
แล้วคนไม่มีอาวุธอยู่เจอหนู ไอ้หนูอีกตัวหนู
ว้าย โอ้
เฮ้ยไม้พัง
เอา
ว้าวชิบหายแล้ว
มีธนูมีธนูมีธนู
จะเป็นตัวใครตัวมันไอ้บ้า
ตัวใครตัวมันแล้ว
เออเราฆ่ามันได้
มาแล้ว
เอ้ย <laughs>
ไป มีแค่ธนูแล้วตอนนี้ ให้พอสู้ได้อยู่เราใกล้จบแล้ว ใช้เลยพี่นัทเอาเลย
โอ้เราจะโดน damage ไหมถอยถอยถอย
วิ่งแล้ววิ่ง
ออกออก
ถอย
วิ่ง
ออก
ถ ถอย
ไปก่อนไป
ว้าย
อุ้ยของเราเท่านั้น ได้น้ำดื่มสมูทตี้
ว้าววิเนี่ยอะไรอ่ะ ว้าวกล่อง
โอ้ย
ทุกคนเราจะได้เรือที่เร็วขึ้นแล้ว
เย
เย้
้
เชิร์ตไม่ใช่ว่าเราได้ที่ต่อไปแล้วเหรอเนี่ย
ใช่เหรอ
ใช่กดตัวทีอ่ะมันขึ้นที่ต่อไปแล้วนะ3597
อ่า 3597จัดไป
ว้าว
โอ้ย
ว้าวแสดงว่าเราจบอันนี้แล้วดิ
ใช่แล้ว
จบแล้ว
เย
ว้าวเย้
้
แบบมือไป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 
สาม ผมกำลังปลูกต้นไม้ไว้ครับเพื่อรอ ในการกลับมาเล่นอีกครั้ง
งั้นผมปล่อยเรือเลยแล้วกัน
อ๋อสมุยสมุย
สมอ
สมอ
สมุน
ไปแล้วไปแล้ว
<laughs>